มอรีวิววันนี้จะพามารู้จักกับคุณพลอยค่ะ คุณพลอยนะคะเป็นเคสแก้อีกแล้วนะคะ เพราะว่าไปเสริมจมูกมาแล้วรู้สึกว่าแนวแกนค่อนข้างเอียง ปลายจมูกสั้นตัดเชิดเห็นรูจมูกค่อนข้างชัดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญบริเวณในรูจมูกนะคะ ตรงผนังจมูกเนี่ยมีปุ่มนูนทั้งสองข้างเลย ก็เลยมาปรึกษาแก้จมูกกับคุณหมอตุ๊กนะคะ อีกอย่างหนึ่งค่ะ มิติตรงหัวตานะคะ ค่อนข้างสูงไปนิดนึง แล้วก็ปลายจมูกเนี่ยนะคะ ตึงแล้วด้วยนะคะ แล้วก็มีลักษณะที่ตัดเชิดนิดนึง และนี่ก็คือหลังแก้นะคะทุกคน เคสนี้บอกเลยนะคะว่าได้ความละมุนที่มากขึ้นมาล้วนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพเทียบให้ดูและดูไปพร้อมๆกัน นี่เลยเดิมที่แนวแกนเอียงนะคะ ตามเส้นประ และนี่นะคะหลังแก้มาคุณหมอปรับให้ตรงขึ้นตามฐานหน้ามากๆเลยนะคะ หัวตาเนี่ยที่เคยสูงก็ปรับให้มี curve มี slope และที่สำคัญปลายจมูกเห็นไหมคะ ได้ปลายค่อนข้างเยอะเลยทำให้รูจมูกเนี่ยปิดลงมานะคะ ไม่เห็นรูจมูกชัดเหมือนเดิมแล้วนะคะ และนี่ก็คือความเนียนความละมุนของเคสนี้ที่อยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะ หากใครสนใจก็สามารถสอบถามได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำค่ะ